ครับเป็นไงครับบัสไหนครับบัสไหน โอ้ บัสสองนะครับบัสสองสุดยอดครับ บัสไหนครับ สุดยอดสุดยอด ไปไหนครับวันนี้ โอ้โห พวกเรานะครับอสสบางเขน024ไปเที่ยวสนุกกันนะครับ บัสไหนครับ โอ้ยวันนี้หัวหน้าบัสใครเนี่ยหัวหน้าบัสใครครับชื่ออะไรครับ สายยุทธ ครับรอยยิ้มของพวกเรานะครับไปเที่ยวกันที่ไหนครับ สุดยอดครับขอบคุณครับ ครับบัสไหนครับ วันนี้บัสสามนะครับเราจะไปไหนกันนี่วันนี้ ครับวันนี้ประธานใหญ่เรานะครับ024พี่สุมนนะครับอยู่บัสนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะไปพัทยากันนะครับสนุกกันนะครับ ครับขอบคุณนะครับ ครับท่านประธานครับวันนี้เป็นยังไงครับบัสสาม
สบายดีค่ะ
ครับโอ้สนุกนะครับวันนี้บัสสามสดเจิดนะครับพวกเรานะครับอสสนะครับทำงานการเหน็ดเหนื่อยก็ ทางหน่วยงานภาครัฐนะครับให้กระเป๋าตังค์เราไปใช้กันนะครับขอบคุณนะครับ ครับสวัสดีครับพี่มโนดครับเราไปไหนกันครับวันนี้
ครับผมวันนี้ดูแลพี่น้อง
เดี๋ยว
อาสาสมัคร
ครับวันนี้ครับเราจะไปไหนกันครับ
วันนี้พาพี่น้องอาสาสมัครสาธารณสุข024บางเขนไปทัศนศึกษากันนะครับวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือได้ความมาจากตำรวจสน.บางเขนนะครับโดยผู้กองแก้ว ได้มาตรวจตราความเรียบร้อยและอำนวยความสะดวกครับขอเชิญ
ครับขอบคุณครับ ครับบัสไหนครับ วันนี้เราจะไปไหนกันครับบัสหนึ่งเนี่ย ครับไปพัทยาอสสของเรานะครับที่ไหนเนี่ยศูนย์อะไรครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆฮะ โอ้ยสุดยอดมากครับขอบคุณนะครับโชว์ป้ายกันหน่อย เยี่ยม ครับเป็นไงครับท้ายรถเราสุดยอด